กับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มีพระแท้นะครับเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่2497นะครับจาก FC ทางช่องนะครับ ส่งมาให้ผมนำมาโปรโมทลงในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีหลวงปู่ทวด นะครับพิมพ์ใหญ่เข้ามาหนึ่งองค์นะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดี การสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่2497นะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่สร้างจากเนื้อดินดิบนะครับ ถ้าเรานับอายุการสร้างนะครับก็ไม่เก่ามากเท่าไหร่นะครับ70 ปี นะครับ พระแท้สร้างจากเนื้อดินผสมปูนนะครับหลวงปู่ทวดที่เขาเรียกว่าเนื้อว่านเนื้อว่านนะครับไม่ใช่เนื้อว่านทั้งแท่ง นะเป็นเนื้อดินกากยักษ์ผสมปูนนะครับผสมมวลสาร นะผสมน้ำมันตังอิ้ว นะครับนี่คือสัดส่วนของเนื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในพระหลวงปู่ทวดนะครับเลื่อนเป็นพระที่สร้างจำนวนเยอะนะครับ 64,000 องค์เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายแม่พิมพ์นะครับมีหลายลักษณะของเนื้อด้วย นะครับ พระบางองค์แก่น้ำว่านแก่ชิ้นว่านนะครับคาบไขคาบว่านก็จะขึ้นเยอะ บางองค์แก่ดินแก่ปูนนะครับ องค์เนี้ยแก่ปูนด้วย นะสังเกตง่ายๆเลยพระหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าพระที่ผสมปูนลงไปเยอะเนื้อจะแน่นนะครับถ้าแก่ดินเนี่ยสังเกตได้เลยเนื้อดินกากยักษ์เนี่ยนะครับจะต้องมีร่องรอยการปริแน่ นะฮะเพราะฉะนั้นหลักในการพิจารณานะครับเลื่อนเรามาดูความแห้งเก่าของดินกากยักษ์ผสมปูนนะครับลักษณะการงอกของน้ำว่านความแห้งของผิวการงอกของน้ำมันตังอิ้ว นะครับเป็นธรรมชาติในการพิจารณาพระแท้ไม่ต้องไปดูตำนงตำหนินะครับเพราะว่าเป็นพระที่กดมือและสร้างนะครับ ครั้งเดียววาระเดียวเยอะนะครับ 64,000 องค์เพราะฉะนั้นพิมพ์ใหญ่นี่ก็มีหลายแม่พิมพ์ นะครับ องค์นี้ก็เป็นของ FC ทางช่องนะครับเลื่อนส่งมาให้ผมนำมาโปรโมทนะท่านใดสนใจนะครับพระสมบูรณ์นะครับ อยู่ในกรอบนะครับ แกะเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีเลย นะแกะออกยากมากนะครับ นะผมต้องเอาเลื่อยออก ไม่งั้นจะถ่ายไม่ได้ นะครับเผื่อท่านใดสนใจ นะอยากจะได้พระแท้ นะครับ ของแท้จริงๆเนี่ยไปบูชาในราคาที่ไม่แพงนะครับ องค์นี้เจ้าของก็เปิดไว้ไม่สูงเท่าไหร่นะครับเดือนนะหลักหมื่นกลางๆนะครับองค์นี้เปิดไว้ 55,000 นะฮะถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาได้ที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักกันมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้ พระเนี่ยนะครับเมื่อนแทบจะ ไม่ค่อยได้แขวนได้ใช้เลยมากเท่าไหร่นะครับ ดูความแห้งของเนื้อไม่ค่อยได้ผ่านการสัมผัสหยิบจับนะ คือพระก็เลี่ยมกรอบ พลาสติกไว้อย่างดีเลย เนี่ยเพื่อนดูนะครับพิมพ์ใหญ่ เห็นนะ ในการดูพิจารณาของเนื้อนะครับเพื่อนหลักการดูเนื้อเนี่ยนะเราดูความแห้ง ของดินก่อน ธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ70 ปี เราก็จะเห็นการหดตัวยุบตัวความแห้งเก่าพระจะต้องไม่ชื้นไม่เปียกไม่มีกลิ่น นะครับ เนื้อพระจะไม่ยุ่ยนะจำไว้เลยนะครับไอ้ที่ว่าพระอบพระแต่งอะไรต่างๆนะครับสังเกตดูได้เลยหรือว่าพระชื้นพระเปียกนะครับนั่นคือพระที่ทำใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เนื้อดินจากกระยักผสมอะไรผสมปูนเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นคราบปูน70 ปีต้องเห็นคราบปูนแล้วต่อให้พระแก่ดินขนาดไหนนะครับถ้าเราใช้กล้องกำลังขยายนะครับ200 เท่า300 เท่าเนี่ยเราจะเห็นชั้นปูนที่งอกอยู่ผิวพระเลย นะครับในพระแต่ละองค์มีปูนมากน้อยในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันนะ บางคนเรียกว่าแป้งรองพิมพ์แป้งรองพิมพ์ที่จริงไม่ใช่แป้งนะครับเลื่อนเป็นปูนนะครับเป็นปูนที่เขาผสมลงไป นะ เนี่ยดูที่ บริเวณพระพักตร์ใบหน้าเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นคราบตังอิ้ว เห็นนะเห็นคราบน้ำมันไหม น้ำมันตังอิ้วที่ผสมลงไปเห็นนะเขาก็จะแห้ง และเหยงอกขึ้นมาเคลือบผิวชั้นนอกเห็นนะแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยนะครับด้านล่างปูนด้านบนน้ำมัน เห็นไหมฮะ เนี่ย ไล่ลงมานะครับมาดูที่ตรง สังกตินะ เนี่ยเพื่อนดูความแห้งเก่าของปูน นะครับ ในบนผิวตรงนี้นะครับที่เป็นคราบเหลืองๆเนี่ยนะเนี่ยก็เป็นตังอิ้วนะครับที่งอกระเหยมาเคลือบปูน เนี่ย เห็นนะเราจะเห็นเลยว่าเป็นคราบน้ำมันตังอิ้ว นะครับ น้ำมันตังอิ้วเนี่ยอยู่บนเนื้อดินกากยักษ์เนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นเงาดำๆถ้ามาอยู่บนเนื้อปูน เราจะเห็นเป็นคราบเหลืองๆนะครับเพราะมันจะตัดกับสีเนื้อปูน แต่ถ้าอยู่บนดินกากยักษ์นะครับเห็นไหมเขาจะเป็นลักษณะสีดำเงา นะเคลือบอยู่ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าลักษณะการงอกของน้ำมัน พื้นผิวด้านล่างเพื่อนๆดูนะครับผมให้ดูตรงนี้เห็นไหมลักษณะของปูนไหม ปูนที่ผสมลงไปนะครับก็จะมีลักษณะการงอกขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม ที่ผิวเนื้อเนี่ย เห็นไหมครับเราเห็นชั้นปูนเลยนะครับ70 ปีเนี่ย นะฮะปูนเหล่านี้งอกออกมาแล้วแห้งระเหยออกมาแล้วนะครับ เนี่ยดูผิวเนี่ยดูความแห้งเนี่ยนะ ปูนเหล่านี้จะไม่เป็นลักษณะปื้นๆนะครับเหมือนกับแป้งรองพิมพ์นะจำไว้เลยนะครับถ้าเป็นแป้งเนี่ยเก๊ทั้งนั้น นะฮะ ของแท้ต้องเป็นปูนนะครับเพราะเนื้อเนี่ยเขาผสมปูน เห็นไหมดูคราบปูนเดียว เนี่ยเห็นไหม พระแท้เนี่ยนะต้องเป็นปูนนะครับเนื้อดินกากยักษ์ผสมปูน ไม่ใช่ผสมแป้งรองพิมพ์ เนี่ย เห็นไหมความเป็นธรรมชาติของพระแท้แล้ว <coughs> สีพระนะครับบางองค์ก็อาจจะเข้มมากเข้มน้อยแตกต่างกันไปนะครับเลือดไม่เท่ากันหรือสม่ำเสมอกันเป๊ะทุกองค์ นะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระเขาสร้างจำนวนเยอะ นะครับ คนสร้างก็หลายคนนะหลายคนสร้างหลายคนทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาเหมือนกันเป๊ะ นะความละเอียดความสวยงาม นะฮะจะเท่ากันเหมือนกันเป๊ะนั้นไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน นะแก่ดินแก่ว่าน แก่ปูนในสัดส่วนที่มากน้อยไม่เท่ากันนะครับเดือนในสัดส่วนที่มากน้อยไม่เท่ากัน เนี่ยผมไปดูที่ปูนนะเห็นนะ ดูความแห้ง ของผิวปูนที่อยู่เปลือกผิว นะครับ ที่บางพวกสายห้างบอกว่าแป้งรองพิมพ์แป้งรองพิมพ์ไม่ใช่แป้งรองพิมพ์นะครับสังเกตด้วยดีนะครับเห็นไหม ในปูนเหล่านี้จะมีน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับเห็นไหมที่เขาแห้งระเหยขึ้นมาเคลือบผิวเนี่ย นะ มันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าพระเนี่ย ตัวประสานเนี่ยใช้น้ำมันตังอิ้วกับน้ำว่านนะครับ เนี่ยแล้วก็จะเห็นมวลสารนะครับ ดูมวลสาร มวลสารก็เป็นจำพวกว่าน108นะครับเลื่อนมีหลากหลายนะครับนะ เนี่ยดูธรรมชาติของเนื้อพระ องค์จริงนี่สวยนะครับเพื่อนองค์นี้องค์จริงสวยนะ ไอ้ส่วนฐานเนี่ยนะครับเพื่อนฐานบัวเนี่ย นะ ไม่ต้องไปหาตำหนินะครับนะไม่ต้องไปหาตำหนิ มันติดคมชัดมากน้อยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าเนื้อดินเนี่ยนะครับ เป็นดินผสมปูนกากยายักษ์ผสมปูนนะครับการกดลงในแม่พิมพ์แม่พิมพ์เป็นข้างเนี่ยนะครับเป็นงานกดมือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกดลงไปเนี่ยนะครับพอยกขึ้นมาเนี่ย มันติดเต็มไม่เต็มนะครับไม่เท่ากันหรอกนะนี่คือความจริง นะครับนี่คือความเป็นจริงในการทำพระนะครับ ครั้งละเยอะๆเลย 64,000 อ่ะถือว่าเยอะมากนะครับ และงานกดมือด้วย ทำมากี่เดือนนะครับกว่าจะเสร็จต้องใช้เวลานานนะ ทีนี้เรามาดู ขอบด้านล่าง เนี่ย เห็นไหมเราก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับ มีมวลสารเยอะมวลสารนี่ก็จะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อพระเนี่ยนะฮะเป็นสีดำนะครับสีดำมันจะกลบนะครับกลบชิ้นมวลสารนะ เนี่ยพอเห็นได้ประมาณนี้เห็นไหมมวลสารในองค์นี้เยอะนะครับเลื่อนมวลสารถือว่าเยอะอยู่นะที่อยู่ที่เปลือกผิวเนี่ย เห็นไหม เม็ดแดงเม็ดผงอะไรต่างๆนะครับ ส่วนเม็ดแร่นะครับหรือที่เรียกว่ากิมเซียวนะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ เม็ดแร่หรือกิมเซียวนะที่ผสมอยู่ในพระหลวงปู่ทวดก็มีสองลักษณะ นะครับเลือดสองลักษณะ ก็คือกิมเซียวที่เป็นสีดำ กับกิมเซียวที่เป็นสีดำผสม ทองนะครับสีทอง นะ เรามาไล่มาดูเม็ดมวลสารขอบข้างก่อน เนี่ยดูเม็ดมวลสารนะครับ เนี่ย มวลสารนะครับที่เป็นแร่กิมเซียวนะครับจะต้องมีลักษณะการเปล่งประกาย นะครับเพราะก็เป็นแร่นะไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะ และก็จะมีลักษณะแร่กิมเซียวนะครับเนี่ยนะที่เป็นเนื้อสีทองด้วย นะครับ กิมเซียวหรือแร่ไพไรต์เนี่ย ในพระหลวงปู่ทวด2497แร่นะครับจะมีสองตัวนี้ นะครับ เนี่ยแร่จะมีสองตัวนี้ นะครับ เนี่ยนะแร่กิมเซียวจะมีสีดำกับสีทอง นะครับจะมีสีดำกับสีทอง เนี่ย เห็นไหมนี่แร่กิมเซียว นะครับ แร่กิมเซียวหรือ แร่ไพไลท์เนี่ยนะครับ นะการขุดพบเนี่ยนะครับมันก็อยู่เหนือแร่ทองคำนะครับ ในการ ตรวจทางธรณีเนี่ยนะ แร่กิมเซียวจะอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในพระหลวงปู่ทวดเนี่ย ที่ก็เรียกว่ากิมเซียวกิมเซียวเนี่ยนะครับเนี่ยคือแร่ไพไลท์นั่นแหละ นะมันก็จะงอก มันก็จะอยู่ ปะปนนะครับมีทั้งที่เป็นสีทองและก็สีดำนะครับ เนี่ยปะปนกันนะครับ มีในสองกลุ่มนี้นะครับ มวลสารที่เป็นกิมเซียวเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ และจะต้องมีลักษณะการเปล่งประกายเนี่ยดูให้ดีเห็นนะ เพราะว่าอะไรครับเขาเป็นแร่นะครับไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะหรือถ่านนะครับเหมือนในพระเก๊นะเห็นไหม มันต้องมีลักษณะการเปล่งประกายนะครับ เนี่ยมีสองแบบดูสีทองเห็นไหม แบบนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆสีทองนะครับเปล่งประกายเป็นสีทอง เนี่ยคือแร่กิมเซียวนะครับในพระ หลวงปู่ทวด2497นะครับ จะมีสองแบบนี้ ไอเนื้อกิมเซียวสีทองเนี่ยนะครับ เซียนบอกว่าไม่มีซากนะครับนะฮะ นี่แหละบ่งบอกได้ถึงว่าแร่ กิมเซียวที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าแร่พวกนี้นะ มันอยู่เหนือแร่ทองคำนะครับ ใต้ดินเนี่ย แล้วเจ้าของที่นำมา ผสมมาสร้างมาเป็นมวลสารเนี่ยนะครับเขาก็ทำเหมืองแร่ นะประวัติ ว่าอย่างนั้น เนี่ย เพราะฉะนั้นในพระหลวงปู่ทวดนะครับจะต้องมีแร่กิมเซียวมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมีนะครับ นะมีทั้งสีดำแล้วก็สีทอง นะครับจำไว้เลยนะ เนี่ยองค์นี้มวลสารเยอะมากนะครับด้านหลังนี้พวกแร่ นะครับบางองค์เนี่ย ผสมลงไปในเนื้อบางองค์ก็มากดแปะด้านหลังเลยนะครับ พระเนี่ย เห็นไหมดูความแห้งของผิวพระเนี่ยไม่ได้สัมผัสหยิบจับนะครับเบื่อถ้าพระหยิบจับสัมผัสบ่อยๆนะครับเนื้อมันจะเปียกมือ มันจะฉ่ำนะครับแต่เนื่องจากพระองค์เนี้ย เขา เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้อย่างดีนะครับนะ เลี่ยมไม่หลายเป็น20 กว่าปีแล้ว แล้วพระก็ไม่ได้บอบช้ำอะไรนะครับ เลี่ยมก็เก็บบนหิ้งอย่างเดียวอ่ะเจ้าของก็เนี่ยนะครับ ไม่ได้แขวนไม่ได้ใช้ เนี่ยเพื่อนดูความแห้งของผิวของเนื้อไหมเราจะเห็นคราบปูนนะครับเพราะว่าพระผสมปูนนะ ดินกากยักษ์ผสมปูนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระผสมปูนเราก็ต้องเห็นนะ บางท่านไปขัดไปล้างเนี่ยท่านไม่ต้องไปล้างนะครับ บางคนไปล้างตามคลิป YouTube นะ เพื่อจะได้เห็นชิ้นว่านมวลสารนะครับ ไม่ต้องไปทำให้มันเสียพระนะครับเพื่อนนะ ไอ้พวกที่มาสอนแบบเนี้ยนะครับ มึงดูพระไม่เป็นอ่ะ แล้วเปิดดูล้างผิวดูมวลสารผมถามว่ามึงรู้หรือเปล่ามวลสารนั้น มวลสารเก่าหรือมวลสารใหม่ นะครับใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดล่ะ มันก็ชี้วัดไม่ได้ไง บางคนไปขัดไปถูไปล้างจนเสียพระหมดแล้ว นะครับอย่าไปทำนะ ปล่อยมันตามสภาพนะครับความเก่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยดูด้านข้าง ตรงนี้มวลสารเยอะนะครับเพื่อน นะมวลสารนี่เยอะนะครับ เนี่ยดูผิวปูนเห็นไหม เนื้อดินเนี่ยนะครับถ้าแก่ปูนเนี่ยมันจะออกดำขาวๆนะครับเวลาดูในเนื้อเนี่ย เห็นไหม ไม่ว่าพระองค์นั้นนะครับ มีปูนที่โปะ ผิวด้านบนน้อยแค่ไหนนะครับออกไปทางดินสีดำก็แล้วแต่แต่ถ้าเราดูด้วยกล้องกำลังขยายจริงๆนะครับเพื่อนนะซูมเข้าไปที่ระดับเนื้อเนี่ย มีปูนทุกองค์นะครับมีลักษณะของปูนทุกองค์นะที่งอกอยู่ที่เปลือกผิวเนี่ย นะครับมีทุกองค์เลย เพราะว่าเป็นพระเนื้อดินผสมปูนนะครับ เห็นไหม พอเราซูมลึกลงไปในเนื้อเนี่ยจะเห็นฝ้าขาวๆขุ่นๆนะครับละเอียด นะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้ เห็นไหม ทุกอนูของร่องผิวด้านบนนะจะเห็นคราบปูนทั้งหมด นะครับ เพราะว่าเนื้อพระ นะไม่ได้ผสมแต่ดินกับขยักอย่างเดียว นะครับ ผสมปูนด้วย นะพระดินกากยักษ์เนี่ยนะครับ ผสมปูนผงปูนนะ เนี่ย พิมพ์ใหญ่ นะครับ ใครอยากจะเก็บสะสมองค์นี้นะครับก็โทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองราคาเขาได้นะครับเดือนนะจะต่อมาเท่าไหร่ก็ทักมานะครับนะ ทักมาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะ พระสมบูรณ์อยู่นะครับดูพุทธศิลป์องค์จริงสวยนะครับเพื่อนนะ องค์จริงนี่สวยกว่านี้นะไม่ใช่สวยกว่านี้ยังไงคือภาพที่ผมถ่ายนะครับเพราะเนื้อเป็นสีดำ เนี่ย มันจะสะท้อนนะครับเพื่อนสะท้อนแสงขึ้นมาเป็น ดูเนื้อเป็นขาวๆนะครับแต่ที่จริงแล้วองค์จริงเนี่ยนะครับสวยนะองค์จริงเนี่ย เป็นพระที่เนื้อสวยเลยแหละองค์เนี้ย เนี่ยองค์นี้หลวงปู่ทวดเนี่ยขอแนะนำนะครับถ้าใครอยากจะได้พระแท้ไปบูชา นะครับ จะต่อรองราคาเท่าไหร่ก็ ทักมาได้นะครับเลื่อนทักมาได้นะ ถ้าเจ้าของก็ให้ก็ นะครับอยู่ที่เจ้าของพระนะผมแค่เป็นคนนำมา เสนอโปรโมทให้นะครับ นี่คือพระแท้นะ2497ก็น้อยมากนะครับในช่องเนี่ยจะมีพระหลวงปู่ทวดนะครับนานๆนะ ส่วนใหญ่ที่ส่งมาเป็นพระเก๊ทั้งนั้น เนี่ย ไม่เช่าไม่เป็นไรก็ดูไว้เป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมพระแท้ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ